1 วันพาไหว้ 8 องค์เทพราชประสงค์ เตรียมมูให้สุด ส่งแต้มบุญต้อนรับปีใหม่ 2023
สวัสดีค่ะทุกคนเจนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปมูกันนะคะ ช่วงนี้ใครที่มีปัญหาดวงตก การงานไม่รุ่งเงินทองขัดสน หรือว่าความรักไม่สมหวังนะคะ พึ่งพาตัวเองไม่ได้ วันนี้เราจะพาไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ แล้วก็แยกที่เราจะพาไปวันนี้นะคะ เรียกไว้ว่าเป็นแยกใจกลางของกรุงเทพเลย เป็นแหล่งรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ก็คือเป็นแยกราชประสงค์หรือว่าที่เรารู้จักกันว่าแยกมหาเทพนะคะ ที่นี่ก็จะมีองค์เทพด้วยกัน8องค์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปไหว้อะไรยังไงกันบ้างค่ะ โอเคค่ะสำหรับการเดินทางไปแยกราชประสงค์นะคะ ก็เดินทางง่ายมากเลย สามารถขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็มาลงที่สถานีมิตรลมได้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะถึงแยกราชประสงค์แล้วเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แยกราชประสงค์แล้วเนาะเมื่อกี้ก็ลงจาก BTS ชิดลมแล้วก็ทางออกหมายเลข6เดินมาเรื่อยๆผ่านสกายวอล์กทะลุเกสรพลาซ่าเนาะแล้วก็มาถึงที่ตรงนี้ แล้วก็จุดมุ่งหมายของวันนี้เราน่าจะมาไหว้องค์เทพทั้ง 8 องค์ของแยกราชประสงค์เดี๋ยวเราไปไหว้องค์พระพิฆเนศก่อนเนาะแล้วก็ไปดูกันว่าองค์อื่นเราจะต้องไปไหว้ที่ไหนยังไงกันบ้าง เราก็อยู่ที่องค์พระพิฆเนศแล้วนะคะ ซึ่งคนที่ไหว้องค์พระพิฆเนศส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรในเรื่องประสบความสำเร็จหน้าที่การงานหรือว่าต้องการพวกสายครีเอทีฟเนาะส่วนใหญ่ก็จะมาไหว้ที่นี่กัน เมื่อกี้เห็นแบบมีเด็กมาไหว้เต็มไปหมดเลย ดังนั้นเรื่องการเรียนเนี่ยใครที่กำลังสอบหรือว่าอะไรยังไงก็มาไหว้องค์พระพิฆเนศได้เลย และหลังจากที่เราไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จข้างๆกันก็จะเป็นพระตรีมูรติเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะมาขอพรเรื่องความรักกันสาวโสดคนไหนหนุ่มโสดคนไหนก็มาไหว้ที่นี่ได้เลยเนาะเขาบอกว่าขอแล้วกลับไปเดี๋ยวได้มีคู่ชัวร์ๆเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างในกันดีกว่า
ใครที่มาก็สามารถซื้อดอกไม้และเครื่องเซ่นไหว้ได้ที่หน้าองค์พระ สำหรับใครไหว้พระพิฆเนศก็จะมีดอกดาวเรืองพร้อมธูปเทียนในราคา 70 บาท และสำหรับพระตรีมูรติจะเป็นดอกกุหลาบ 9 ดอก พร้อมธูปเทียนราคา 150 บาท
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ข้ามจากเซ็นทรัลเวิลด์เนาะมาฝั่งส่วนของบิ๊กซีราชดำริซึ่งหน้าบิ๊กซีราชดำริก็จะมีศาลของพระแม่อุมาเทวีอยู่นี่ ซึ่งเขาบอกว่าพระแม่อุมาเทวีเนี่ยเขาเป็นเทพเกี่ยวกับพวกอำนาจวาสนาต่างๆเนาะแล้วก็สามารถขอพรในเรื่องของครอบครัวได้ด้วยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะผู้หญิงคนไหนก็ที่กำลังตั้งท้องอยู่หรือว่าเป็นว่าที่คุณแม่ก็สามารถมาไหว้พระแม่อุมาเทวีได้เลยเพราะเขาเชื่อว่าสามารถทำให้คลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้หลังจากที่เราเดินมาจากบิ๊กซีราชดำริแล้วเนาะก็เดินมาต่อที่เกสรวิลเลจเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระแม่ลักษมีกับท้าวจตุโลกบาลกันซึ่งมันก็อยู่บนชั้นดาดฟ้าที่อยู่ชั้น4เนาะเดี๋ยวเราก็ขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ก็ขึ้นลิฟต์มาอยู่ที่ชั้น 4 ของดาดฟ้าเกสรวิลเลจแล้วนะคะบนนี้ก็จะมีองค์พระอยู่2องค์ด้วยกันก็คือเป็นพระแม่ลักษมีเนาะก็คนส่วนใหญ่ก็คือจะพูดถึงว่าพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทพีแห่งความงามก็จะมาขอพวกโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยต่างๆแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือจะเป็นท้าวจตุโลกบาลเนาะอันนี้เขาก็จะเป็นเทพที่คอยปกป้องดูแลรักษาโลกมนุษย์ดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะมาขอในเรื่องของการเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดอันตรายต่างๆหรือว่าอาจจะพูดถึงในเรื่องของขอพวกโชคลาภบารมีเสริมต่างๆอะไรพวกนี้
สำหรับการมากราบไหว้พระแม่ลักษมี คนส่วนใหญ่นิยมนำของที่มีสีชมพูมากราบไหว้กัน รวมถึงที่เป็นที่นิยมมากๆเลยก็คือ ดอกบัวสีชมพู
จากที่เราไหว้พระแม่ลักษมีเสร็จแล้วเนาะเราก็เดินออกมาจากทางซ้ายของพระแม่ลักษมีเดินมาเรื่อยๆนิดนึงก็จะมีท้าวจตุโลกบาลอยู่เดี๋ยวเราไปไหว้ท้าวจตุโลกบาลกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาจากเกสรวิลเลจแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาไหว้องค์เทพในจุดที่ 6 กันดีกว่า ซึ่งจุดที่ 6 ของเราเนี้ยก็คือเป็นท้าวมหาพรหมอยู่ที่แยกราชประสงค์ตรงนี้เอง บอกเลยว่าท้าวมหาพรหมคือแบบคนไทยต่างชาติทุกคนต่างแบบต้องมาไหว้ที่เนี่ย ยังไงก็ต้องมาไหว้เนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ แล้วก็สามารถขอในเรื่องของสุขภาพได้ด้วย ไปไหว้ข้างล่างกันดีกว่าค่ะ
ใครที่มาไหว้พระพรหมก็สามารถซื้อชุดไหว้ได้ที่นี่เลย โดยชุดไหว้จะมีธูปทั้งหมด 12 ดอกสำหรับไหว้พระพรหมทั้ง 4 หน้า และอย่างที่รู้กันว่าพระพรหมขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ขอยังไงได้อย่างนั้น ดังนั้นถ้าใครสมปรารถนา คนส่วนใหญ่ก็จะแก้บนด้วยการจ้างนางรำมารำถวาย หรือถวายบริวารสัตว์ต่างๆ
เมื่อกี้เราก็ไหว้ท้าวมหาพรหมเสร็จแล้วแล้วก็เดินย้อนขึ้นมาหน่อยมาที่ตึกอมรินทร์พลาซ่าตรงหน้าตึกอมรินทร์พลาซ่าแล้วก็จะมีท้าวอัมรินทราธิราชอยู่เนาะซึ่งท้าวอัมรินทราธิราชเนี่ยเขาก็ จะปกปักรักษาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆแล้วใครมาไหว้ส่วนใหญ่ก็จะขอให้กิจการรุ่งเรือง หรือมีการแข่งขันใดๆพวกเนี้ยก็จะแคล้วคลาดชนะไม่มีปัญหาอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปไหว้องค์อื่นกัน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สุดท้ายกันแล้วเนาะก็คือเป็นพระนารายณ์ทรงสุบรรณแต่ว่าแบบเสียดายนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เขาปรับปรุงอยู่เราเลยไม่สามารถลงไปไหว้ได้เนาะวันนี้ก็เก็บไม่ครบ8จุดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะอย่างที่บอกเดินทางง่ายมากขึ้นรถไฟฟ้ามาลงที่ชิดลมแล้วก็เดินอีกนิดนึงก็เป็นแยกราชประสงค์แล้วคราวหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ